ก ท้องฟ้านะครับ ครึ้มฝนนะครับ ดีมากครับ ยอด ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับ ฝนตกรินๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ พามาชมต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ ยอดชุดแรกนะครับ ของปีนะครับ ออกมายาวมากนะครับ เริ่ม มียอดออกมานะครับ ต้นนี้ก็เคยใบร่วงหมดนะครับ ก็กลับฟื้นคืนชีพมานะครับ เนื่องจากอาจจะปุ๋ยเกินบ้างอะไรบ้างนะครับ สวยขึ้นนะครับ ยอดมาเกือบทุกต้นแล้วนะครับ นี่ครับยอดออกมาแล้วนะครับ เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นนี้ยอดเต็มเลยนะครับ อากาศดีมากนะครับตอนเช้า นี่ครับต้นโต ยอดก็มาเช่นกันนะครับ นี่ครับยอดชุดแรก นะครับ ท้องฟ้านะครับครึ้มฝนนะครับ อากาศดีมากครับ ยอดก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบนภูนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ยอดใหม่นะครับ ออกมาถือว่าดีมากนะครับ หลังจากที่ป่วยหนักนะครับ ใบร่วงหมดนะครับ นี่นะครับ ใบเก่า ก็ต้องมาดูแลใบใหม่นะครับ หญ้าก็แห้งแล้งมากนะครับ ไม่เขียวนะครับ <laughs> เริ่มมีใบออกมา อาจจะยังไม่สวยนะครับ ก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆครับผม นี่ยอดออกมาสวยงามนะครับ ก็ยังรอดอยู่นะครับ <laughs> ใบออกหมดนะครับ แต่ว่าก็ยังโตได้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาชมต้นทุเรียนนะครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับผม